สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูรีนะคะ มีกลอนบทหนึ่งที่อยากจะมอบให้นักเรียนก่อนที่เราจะจากกันไปนะ ครูรีคนนี้มุ่งหวังให้เรารุ่งเรือง ให้ฟุ้งเฟื่องมากรักมากศักดิ์ศรี หวังให้ศิษย์ทั้งหลายได้งานดี มีชีวีที่เป็นสุขไร้ทุกข์ภัย แม้อยู่ไกลขอให้นึกถึงกัน ตลอดระยะเวลาที่อยู่กันมา1ปีนะคะ ก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ร่วมกันมา ทั้งสิ่งที่นักเรียนทำดีและอาจจะผิดพลั้งผิดพลาดไปบ้างนะคะ คุณครูก็ไม่ถือโทษโกรธเคืองนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ นักเรียนได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในก้าวอีกก้าวหนึ่งแล้วนะคะ หวังว่าวันข้างหน้านักเรียนจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องการงาน เรื่องสิ่งที่นักเรียนมุ่งหวังที่ต้องการจะให้เป็นนะคะ วันไหนที่คิดนึกถึงกันก็ขอให้แวะกลับมาเยี่ยมที่โรงเรียนนี้บ้างนะคะ ครูทุกคนที่นี่ยังรักและคิดถึงนักเรียน แต่ในความรู้สึกของครูรู้สึก 1 ปีนะคะ ที่ได้สอนมัธยม แล้วเราเป็นเด็กมัธยมรุ่นแรกในโรงเรียนนี้ที่ครูได้สอนนะ ก็มีหลายคนที่น่ารักนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนจะเป็นเด็กดีและเป็นคนดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมในวันหน้านะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ โชคดีนะ มีแต่ความสุขความเจริญเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติและสังคมของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ